สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรามาดูสิคะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะคะ ในการที่เขาจับคู่ผสมพันธุ์กันนะคะ ตัวบนนี้นะคะ ตัวบนเนี่ยคือลักษณะของตัวผู้นะคะ ฝาเขาเนี่ยจะโค้งนูนนะคะ ฝาเขาจะโค้งนูนนะคะ เห็นไหมคะ โค้งนูนเห็นไหมคะจะโค้งนูนนะแล้วก็เขาจะเอากล้ามเนื้อลำตัวเขาเนี่ยนะส่วนที่เป็นเท้าเนี่ยไปยึดเกาะติดกับ เปลือกของของเพศเมียนะคะเนี่ยแล้วเขาก็จะหันหัวมาทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะหันหัวมาทางเดียวกันอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วอวัยวะเพศของเพศผู้นะคะเห็นไหมเอ่ย นะไม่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 น่าจะเห็นช่วงนี้นะเขาก็จะสอดใส่ไปใน เอ่อ อวัยวะของเพศเมียนะคะ เนี่ยด้านนี้จะเห็นแต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นนะนะคะ แต่ด้านบนอ่ะตัวบนคือตัวผู้นะคะเนี่ยตอนนี้นะฝาที่ปิดอยู่ก็คือตัวผู้คือตัวเมียเนี่ยแค่เผยอเปลือกออกนิดหน่อยแล้วตัวผู้ก็จะสอดใส่อวัยวะอวัยวะเพศเข้าไปนะคะ เห็นนะ เนี่ยอันนี้เป็นตัวเมียเห็นไหมคะ ด้านนี้เป็นตัวเมียตัวเมียนี่ก็จะมีอะไรฮะเป็นแอ่งนะเปลือกเขาเนี่ยจะเป็นแอ่งนะเป็นหลุมลงไปนะคะ ไม่ไม่โค้งนูนเหมือนตัวผู้นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราดูด้านข้างเนี่ยจะเป็นแอ่งนะคะเห็นไหมคะ ตัวเมียแค่เผยอเปลือกออกเล็กน้อยแค่นั้นนะคะ นี่ฮะอืม เห็นไหมตัวผู้โอเคนะคะเพราะนั้นใครอยากรู้ว่าเขา featuring กันอย่างไรนะตัวผู้ตัวเมียเขาปิ๊งกันอย่างไรก็ดูนะคะเนี่ยอ่าฮะ น่ารักนะคะ หอยก็มีความรักนี่ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่าลืมเหมือนฝัน channel นะคะสวัสดีค่ะ